โครงการพระราชดำริฝนหลวง เกิดขึ้นจากพระราชดำริส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร ในพื้นที่แห้งแล้งทุรกันดาร สิบห้า จังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์เดลาเฮ ซีดานสีเขียว จากจังหวัดนครพนมไปจังหวัดกาฬสินธุ์ ผ่านจังหวัดสกลนครและเทือกเขาภูพาน ได้ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎร และเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงกรุงเทพมหานคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล วิศวกรและนักประดิษฐ์ควายเหล็กที่มีชื่อเสียงเข้าเฝ้า แล้วพระราชทานแนวความคิดนั้นแก่หม่อมหลวงราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล จากทฤษฎีเริ่มแรก ที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังทรงใช้เวลาอีก สิบสี่ ปีในการวิเคราะห์วิจัยทบทวนเอกสาร รายงานผลการศึกษาและข้อมูลต่างๆ พระราชทานให้หม่อมหลวงราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล เพื่อกะประกอบการค้นคว้าทดลองมาโดยตลอด จากพอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมา ทรงศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางเอกสารทั้งด้านวิชาการอุตุนิยมวิทยา และการดัดแปลงสภาพอากาศ ซึ่งทรงรอบรู้และเชี่ยวชาญเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ จนทรงหมั่นพระทัยถึงพระราชทานแนวคิดนี้ แก่หม่อมหลวงราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล ผู้เชี่ยวชาญในการวิจัยประดิษฐ์ทางด้านเกษตรกรวิศวกรรม ของกระทรวงเกษตรกรและสหกรณ์ขณะนั้นในปีถัดมา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หาลู่ทางที่ทำให้เกิดการทดลองปฏิบัติการทดในท้องฟ้าให้เป็นไปได้ การทดลองในท้องฟ้าครั้งแรกจนปี พอศสองพันห้าร้อยสิบสอง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดตั้งหน่วยบินปราบศัตรูพืชกรมการข้าว และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในการสนองพระราชประสงค์หม่อมหลวงราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล จึงได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบว่าพร้อมที่จะดำเนินการตามพระราชประสงค์แล้ว ดังนั้นในปีเดียวกันเอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำการทดลองปฏิบัติการจริงในท้องฟ้าเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่งตั้งให้หม่อมหลวงราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล เป็นผู้อำนวยการโครงการ และหัวหน้าคณะปฏิบัติการทดลองเป็นคนแรก และเลือกพื้นที่วนอุทยานเขาใหญ่เป็นพื้นที่ทดลองเป็นแห่งแรก โดยทดลองหยอดก้อนน้ำแข็งแห้งขนาดไม่เกินหนึ่งลูกบาศก์นิ้ว เข้าไปในยอดเมฆสูงไม่เกินหนึ่งหมื่นฟุต และลอยกระจัดกระจายอยู่เหนือพื้นที่ทดลอง ในขณะนั้นทำให้กลุ่มเมฆทดลองเหล่านั้นมีการเปลี่ยนแปลงทางฟิสิกส์ของเมฆอย่างเห็นได้ชัด เกิดการกลั่นตัวรวมกันหนาแน่น และก่อยอดสูงขึ้นเป็นเมฆฝนขนาดใหญ่ ในเวลาอันรวดเร็ว แล้วเคลื่อนตัวตามทิศทางลมไปจากสายตาไม่สามารถสังเกตได้ เนื่องจากยอดเขาบัง แต่จากการติดตามผลโดยการสำรวจทางภาคพื้นดิน และได้รับรายงานยืนยันจากชาวราษฎรว่าเกิดฝนตกลงสู่พื้นที่ทดลองวนอุทยานเขาใหญ่ในที่สุด นับเป็นนิมิตหมายบ่งชี้ให้เห็นว่าการบังคับเมฆให้เกิดฝนเป็นสิ่งที่เป็นไปได้